ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็อยู่กันที่ บนเขานะครับ ด้านนู้นนะครับ ฝนก็คือกำลังตกอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นบ้านที่เราพักกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดิน สำรวจเชิงเขาอยู่นะครับ สังขละบุรี เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่สะพานมอญ ใช่ไหมพี่โตอยู่แถวๆนี้ปะ สวยมากนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินบุกป่า เพื่อที่จะลงไปที่พักนะครับ ป่าทึบมากนะครับ
เขียวมะโม เมื่อก่อนเคยปลูกกล้วยไข่ตรงเนี้ย กล้วยไข่กำแพงก็ดีนะ
ดีไหม
เมื่อก่อนตรง
ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาถึง ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้ากัน ด้านนี้นะครับฝนก็ กำลังตกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ฝนจะมาถึง ฝั่งนี้หรือเปล่า